Hi Hi Welcome to Maemor_Fortune นะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ดวงของคุณเนี่ย เรื่องไหนเด่น เรื่องไหนดรอป ต้องระวังอะไรบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ โดยจูนจะมี ลูกปัดเนี่ย หิน หิน หินใส่ข้อมือเนี่ยให้เลือกนะคะ อ่ะ บางทีสับสนชื่อนะคะ เรียกชื่อไม่ถูก ขออนุญาตเรียกเป็นสีลูกปัดหินนะคะ หินสีแดงเนาะ หินสีเหลือง และ อ่ะ โรสควอตนะคะ นี่นะคะ ชอบ อ่ะ ชอบอันไหนก็เลือกค่ะ เอาแบบจิตแรกนะ แบบที่มาผุดขึ้นมาในจิตแรกของเราอ่ะ เออ อย่าสับสน ให้เวลาก่อน ให้เวลาก่อน นี่นะคะ เห็นปะ อ่า สีแดง นะคะ นี่ออกเป็นเหลืองๆน้ำผึ้ง แล้วก็โรสควอตนะคะ ชอบอันไหนก็เลือกนะคะ ตามที่ชอบเลย โอเคนะ โอเคนะ one two three สำหรับคนที่เลือกนะคะ หินสีแดง ชีวิตดวง เอ่อ ดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะ บ่งบอกว่าเรื่องที่คุณควรระวังก่อนเลยเนาะ อ่ะ ต้องรอหรือ เอา เอาเรื่อง drop หรือเรื่องดีก่อน เอางี้แล้วกัน เอาเรื่องที่มันต้องระวังก่อนแล้วกัน สิ่งที่คุณควรระวังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ ให้ระวัง อ่ะ คนโสดเนี่ย ก็ระวังว่าจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาจีบนะคะ ส่วนคนที่ คุยคุยกันหรือว่า คนที่คุณไปจีบก็ได้ สืบดูดีๆนะ เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว เออ อันนี้ดูดีๆเลย หรือถ้าคนมีแฟนแล้วมีอะไรแล้วอะค่ะ อาจจะให้ระวังในเรื่องมีแบบมีปากเสียงกัน อาจจะเป็นมาจากในเรื่องของแบบ เอ่อ สิ่งเก่าๆของอีกคนหนึ่งเข้ามากระตุ้นน่ะ เออ เหมือน เอ่อ มันจะมีในเรื่องของตัวละครที่สาม อาจจะมีตัวละครที่สามแทรกมาบ้างนะคะ ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะ ไม่ต้องไประแวงขนาดนั้น มัน มันเป็นเรื่องที่เราต้องระวังเฉยๆว่า เออ พยายาม คือพยายามทำหน้าที่แฟนของเราให้ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วแฟนคุณไม่ คือมีคนเข้ามาเองแล้วแฟนคุณเขาไม่ยุ่งอ่ะ มันก็โอเคไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขา เขาจัดการเองได้ค่ะ ถ้าเขานิ่งซะ คนที่สามอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้ ตบมือครั้งเดียวไม่ดังจริงไหม มันก็คือจบนะคะ แล้วก็ คนที่คิดจะไปเป็นมือที่สามคนอื่น อันนี้ก็เตือนด้วยด้วยความเจตนาหรืออะไรก็ตามไม่ดีนะคะเพราะยังไงแล้วเนี่ยเขาก็ยังเลือกคนที่เป็นแฟนเขาอยู่ดีค่ะ ส่วนคนอ่าเรื่องโดดเด่นด้วยเรื่องโดดเด่นนะคะจะเป็นในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินอันนี้ก็จะโดดเด่นหรือคนที่จะคิดที่จะศึกษาต่ออันนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะทำมันจะมีการขยับขยายไปอีกก้าวหนึ่งมีการขยับขยาย ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเรื่องเรียนเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเลือกนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานแล้วก็ งานคุณเนี่ยขยับตัวนิดเดียวคุณจะมีแบบมีพลังในความคิดสร้างสรรค์คุณจะคิดหาทางออกได้ว่า เออฉันจะเริ่มอย่างเงี้ยหรืองานฉันมีปัญหาฉันจะก้าวข้ามไปอย่างเงี้ยมันจะโอเคหรือคิดสมัครงานไว้อะไรไว้ก็โอเคค่ะคุณผ่าน happy นะคะอาจจะมีการโปรโมทด้วยซ้ำแล้วโดดเด่นงานที่ต้องแบบเกี่ยวกับการเดินทาง อันนี้ก็จะโดดเด่นมากนะคะหรืองานแบบอาจจะพบเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเงินไหลมาเทมาจากการกระทำจากการอาจจากงานที่ต้องใช้สมองและโรงแรงโอเคเนาะ ทีนี้คนที่เลือก หินสีเนี่ยค่ะของน้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยเออนะคะ ก็ อ่าโอเค <laughs> โอเคค่ะ อืม ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะจริงๆแล้วให้ระวังในเรื่องของอารมณ์หนึ่งเลยนะคะให้ระวังในเรื่องของ อารมณ์เป็นหลักนะคะเอ่อมันจะมีอารมณ์หดหู่อารมณ์สวิงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะแล้วก็เอ่อมันจะเป็นช่วงที่ว่าบางครั้งอ่ะ ไออารมณ์ที่เราหดหู่หรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะทำให้สิ่งดีๆที่เราเป็นโอกาสมันจริงๆคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาหาคุณด้วยนะเออ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือความสัมพันธ์คุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาหาแต่ถ้าเกิดคุณ control อารมณ์คุณไม่ได้มันจะดิ่งกระทันหันหรือมันจะเกิดจากอะไรก็ตามอ่ะคุณจะพลาดไปอย่างน่าเสียดายฉะนั้นคุณจะต้องเอ่อ control ตัวเองอารมณ์ตัวเองให้ดีเลยค่ะส่วนสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีนะคะสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรแพรวๆในเรื่องของเอ่อเอ่อคนที่แบบ ทำงานมันโดดเด่นกับคนที่ทำงานที่ลักษณะของการใช้คำพูดหรือมีลูกล่อลูกชนน่ะช่วงนี้คุณจะถ้าคุณอะอย่างพวกเซลล์หรือแบบต้องทำงานกับคนเยอะๆต้องต่อรองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะฉลุยมากมันจะโอเคมากๆนะคะงานคุณจะไปได้ด้วยดีนะคะก็คือว่า คือมันมีการ อ่าแก้ปัญหาได้ด้วยไหวพริบของคุณเองนะคะแล้วก็ไหวพริบตรงนี้อ่ะมันก็จะโดดเด่นมากๆด้วยนะคะที่จะทำให้คุณมีโอกาสอะไรหลายอย่างเข้ามาแต่อย่างที่บอกนะระวังอารมณ์อย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คนสำหรับคนโสดเนาะช่วงนี้ทำงานไปก่อนนะคะเออมีโอกาสทำเออเน้นไปที่เรื่องของการงานการเงินจะ work กว่าเพราะว่า ต่อให้เจอใครอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะหนึ่งยังไม่พร้อมเพราะเหตุผลบางอย่างเรื่องเก่าในอดีตหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องจำเป็นจริงๆที่จะต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคืองานหรือเงินนะคะหรือมีคนเข้ามาจริงๆคุณก็จะยังไม่โดนใจอีกนั่นแหละแต่ถ้าเป็นคนที่มีแฟนแล้วมีคนคุยอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่ช่วงนี้เขาก็จะหึงหวงคุณพอสมควรนะฉะนั้น เราเราอาจจะไปทำพฤติกรรมอะไรที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่เขาคิดว่าแบบเฮ้ยมัน มันดูน่าหึงอ่ะเออมันมันคิดว่าแบบ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันก็แบบเขาคิดว่าเฮ้ย ปล่อยใครปะวะอะไรเงี้ยเราเราเปล่านะอะไรก็ก็ฉันเป็นอย่างนี้ฉันสวยฉันอย่างนี้อ่ะอะไรประมาณนี้นะคะเออก็ให้ระวังนิดนึงนะว่าเออคนรักจะเกิดอาการน้อยใจนะคะมันก็ไม่มีอะไรนะคะความสัมพันธ์น่ารักดี นะ คนที่เลือกค่ะ Rose Quartz นะคะ สำหรับคนที่เลือก Rose Quartz นะคะตรงนี้ อืม ว้าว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  ว้าว อ่ะ สำหรับคนที่เลือก Rose Quartz เนี่ยเรื่องที่คุณควรระวังอ่ะมันก็อาจจะเป็นมันจะเป็นในเรื่องของอ่ะสุขภาพอย่างเงี้ยให้ระวังในเรื่องของการใช้สายตามากเกินไปตาล้าเออโอเคตาล้าแบบตาพร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือสิ่งที่ต้องระวังแต่มันว้าวกองนี้คือว้าวมากว้าวมากๆนะคะว้าวมากเลยนะคะตรงที่ว้าวคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่กระดูกคู่เลยนะคะเป็นคู่ที่แบบตามกันมาแต่ชาติปางก่อนคือดวงความรักเดือนมีนาคุณปังมากนะคะสำหรับกอง Rose Quartz อ่ะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจวางนะจริงเพิ่งหยิบไพ่อ่านแบบสดๆเลยเมื่อกี้เนี่ยคือคือโอเคหยิบไว้ก่อนอะสำหรับอยู่ไหนวะเนี่ย อันเนี้ย คือหยิบมาไว้ก่อนคือหยิบวางๆไว้ก่อนอะเออเนี่ยหินกองละสามใบกวางกองแบบคว่ำไว้อย่างนี้แล้วหยิบมาอ่านสดๆเลยแล้วเปิดมาเนี้ยก็อดแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์มาอยู่ตรง Rose Quartz พอดีเลยว่ะซึ่ง Rose Quartz ทุกคนก็รู้ก็ดีว่ามันเป็นหินที่ขึ้นชื่อเรื่องความรัก Oh my god <laughs> congratulations นะคะกองนี้นะคะโอเคระวังแค่สุขภาพแต่อย่างอื่นเนี่ยโดดเด่นมากๆปังมากค่ะเรื่องความรักมายังไงล่ะอ่ะ Empress ก็มาว่ะ Empress นี่มาคู่กับ Emperor เลยนะคะเนี่ยมาคู่กันเลยโอ้ว้าวซ่ามากอ่ะเอาจริงคือแบบ โอ้ไม่ไหวแล้วกองนี้คือโชคดีมากนะคะแล้วก็เนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะอ่ะถ้ายังโสดเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นการเจอกันที่แบบศีลเสมอมาเจอกันแล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะที่ควรที่เจอกันแล้วนะคะเป็นได้ทางว่าเจอกันนะคะจากการทำงานร่วมกันนะคะเป็นได้หรือแม้กระทั่งเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันก็ได้แต่มันจะเกิดจากการทำอะไรร่วมกันนะคะแล้วมันจะมีสัญญาณบางอย่างที่พอคุณเจอกับเขาเนี่ยสองคนนี้จะเกิดความรู้สึกที่ว่าเหมือนรู้จักกันมานานแล้วอืมแล้วจะความสัมพันธ์น่ะก็จะคือความสัมพันธ์จะไม่ได้เริ่มแบบหวือหวานะจะเริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มันจะเป็นอารมณ์ว่า โอ๊ย เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันคือดีนะคะเริ่มต้นดีๆแล้วก็เอาจริงๆนะ มีสิทธิ์ถึงขั้นลงเอยแต่งงานกันแล้วก็บอกเลยว่าคู่ของคุณนี่ไม่ได้ ไม่ธรรมดานะเป็นคนที่ หน้าที่การงานดีอ่ะเป็นคนหน้าที่การงานดีเขาสร้างตัวเองได้ภูมิฐานไม่ว่าจะชายหรือหญิงนะคะคู่ของคุณหรือเพศที่สามหรือใครก็ตามจูนไม่ขอระบุเพศแล้วกันจูนขอพูดว่าอ่ะคู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ศีลเสมอกับคุณแล้วก็แต่ที่สำคัญเนี่ยเขามีความรับผิดชอบอ่ะหน้าที่การงานเขาก็ดีแล้ว เขาพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่กับใครสักคนแต่จะเป็นการเริ่มกันแบบช้าๆก่อนนะเพื่อศึกษาดูใจคือลักษณะช้าแต่ชัวร์ว่าว่าอย่างนั้นเถอะเออจริงๆนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะในส่วนของเรื่องการงานในเรื่องของการงานการเรียนการงานแล้วก็แต่สายที่มาทางต่างประเทศโดดเด่นมากๆมีโอกาสมากๆนะคะถ้าใครทำธุรกิจแล้วจะต่อยอดไปแบบระดับ global เนี่ยช่วงเวลาเดือนมีนาเนี่ยคุณมีโอกาสสูงมากเลยจะมีหุ้นส่วนเป็นต่างชาติหรือแบบมีต่างชาติเข้ามาอยากทำทำเป็นแบบคู่ธุรกิจด้วยหรือแม้กระทั่งว่า หรือแม้กระทั่งว่า จะบอกว่าคุณจะทำงานเป็นสายเกี่ยวกับพวกยิ่งสายแบบภาษาสายอะไรอย่างเงี้ยเออรุ่งมากหรือเอ่อเป็นอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าเอ่อการติดต่อธุรกิจที่เป็นดีลใหญ่ๆหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำอ่ะมันมีโอกาสที่คุณจะได้โอกาสที่มันยิ่งใหญ่มากๆนะคะมีผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่อ่ะเออเขาเห็นว่าศักยภาพของคุณเขาก็จะให้โอกาสที่ดีกับคุณมาซึ่งโอกาสนี้มันไม่ได้หาง่ายๆแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ามีคนมามอบโอกาสให้คุณมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะหรือคุณเองเนี่ยมีโอกาสด้วยว่าคุณทำงานประจำไปด้วยแล้วคุณก็จะได้ทำงานเสริมไปด้วยซึ่งเป็นงานเสริมที่คุณรักฟ้าเปิดแล้วค่ะบอกเลยสำหรับคนที่เลือกหินโรสควอตซ์นะคะ ก็โอเคยินดีด้วยนะคะ สำหรับอะไรที่เป็นคำเตือนก็ฟังไว้เนาะเอาไว้ระวังตัวอะไรที่เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะก็โอเคขอให้เป็นไปตามนั้นสิ่งดีๆก็รับไว้นะคะแล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง